เคยเป็นกันไหมฮะ ที่ว่าปิดเทอมตั้งใจจะทำนู่นนี่นู่นนั่นเยอะแยะ วางแผนเอาไว้วันนี้ฉันจะอ่านหนังสือ วันนี้จะเรียนออนไลน์ วันนี้จะทำอะไรที่เป็นประโยชน์ แต่สุดท้ายก็ทำนู่นทำนี่เพลินจนลืม จนรู้สึกแย่กับตัวเอง เฟลกับตัวเอง ควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วก็ผ่านมาปิดเทอมมากี่เดือนแล้วก็รู้สึกแย่มาตลอด วันนี้พี่จะมาวิธีแก้ วิธีแก้ข้อแรกเลยคือ 1 เราต้องยอมรับตัวเองก่อน ว่าสิ่งที่เราทำโอเค เรายังผิดพลาดเรายังควบคุมตัวเองได้ไม่ดีพอ พีทฟังนะ ให้เอากระดาษมา แล้วก็เขียนเลยว่าใน1วันที่ผ่านมา กิจวัตรประจำวันของเราที่เราทำจริงๆอ่ะ อย่าหลอกตัวเองอย่าโกหกตัวเองนะว่าเราทำอะไรมาบ้างตื่นมากี่โมงจับมือถือกี่ชั่วโมงนั่งดูทีวีกี่ชั่วโมงอะไรแบบนี้เขียนไป แล้วเราค่อยแทรกว่าอะไรโทรศัพท์มือนั่งเล่นมือถือช่วงไหน ดูทีวีช่วงไหนมันนานไปหรือเปล่าอ่ะเอาออกกำลังกายเข้าไปใส่อ่ะเอาเรียนออนไลน์เข้าไปใส่ ถ้าเราคิดว่าถ้าเรามัวแต่คิดในหัวว่าฉันจะเรียนออนไลน์ฉันเรียนออนไลน์แต่ถึงเวลาก็ควบคุมตัวเองไม่ได้สักทีนี่คือวิธีแก้ปัญหาคือเรายอมรับให้เราเห็นตารางเลยว่าวันหนึ่งอ่ะที่ผ่านมาเราทำแบบเนี้ย แล้วเราต้องการจะเปลี่ยน เราเอาตารางสิ่งที่เราต้องการอ่ะไปใส่ไปแทนที่ แล้วที่สำคัญคือเราต้องบอกตัวเองเราต้องรู้กับตัวเองตลอดว่าวันพรุ่งนี้จะทำอะไรไม่ใช่แค่ว่าอ๋อรู้แค่ว่าจะเรียนออนไลน์ จะอะไรแบบเนี้ยเราต้องกำหนดตัวเองให้ชัดเจนเลยอ่ะฉันจะเรียนออนไลน์2ชั่วโมง ไม่ใช่ว่าโอ้เดี๋ยวค่อยเรียนเดี๋ยวค่อยเรียน หรือถ้าอย่างเป็นพีเนี้ยวันนี้พีจะต้องอัดคลิปทำคอนเทนต์เพื่อลงเพจนะถ้าพีบอกตัวเองว่าเดี๋ยวอัพวันนี้แหละเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำสุดท้ายก็นู่นไปจน 4-5 ทุ่มแล้วก็ลืมบ้างอะไรบ้างแล้วก็ไม่ได้ทำตลอด จะบอกให้นะว่าเราต้องชัดกับตัวเองเลยฉันจะทำอันนี้ถ้าเรียนออนไลน์ฉันจะเรียนอะไรเรียนกี่ชั่วโมงเรียนตอนไหน ให้ชัดเจนแล้วสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือพี่แนะนำให้ทุกคนทำงานยากที่สุดเป็นงานแรก ที่เขาเรียกว่ากินกบตอนเช้าอ่ะฝรั่งเขาเรียกเงี้ยกินกบมันตั้งแต่เช้าเลย แล้วเราจะควบคุมตัวเองได้โอเคใครนำวิธีนี้ไปใช้แล้วได้ผลยังไงมาคุยกับโค้ชพีทด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย